ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสู้กับภัยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราบอกแล้วหลาย ๆ พื้นที่เลยมีการจัดงานลอยกระทงในวันพรุ่งนี้ค่ะ 28 พฤศจิกายนนะคะ หลาย ๆ จังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยสุพรรณบุรีนะคะ รวมถึงใกล้ ๆ เรานี้ด้วยจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตรงอำเภอพระประแดงก็มีการจัดงานลอยกระทงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยเรื่องของการเตรียมงานจัดลอยกระทงในปี 2555 กับคุณจักรพงษ์เปี่ยมเมตตาในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ พระประแดงขึ้นชื่ออย่างที่บอกไปนะคะ ชุมชนชาวมอญสงกรานต์เนี่ยเรียกว่าถ้าไปเที่ยวที่ไหนอาจเที่ยวอิ่มแล้วแถวเข้าสารกรุงเทพมหานครสามารถไปต่อได้ที่พระประแดงนะคะ
ต้องมาพระประแดง ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ช่วงเทศกาลลอยกระทงเองพระประแดงเองก็ขึ้นชื่อเรื่องของงานลอยกระทงอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยใช่ไหมคะ
ครับพระประแดงเนี่ยมีจุดเด่นอย่างน้อย2ประการ
ค่ะ
อืมค่ะ
หนึ่งทำเลที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
อืม
ประการที่2ก็วัฒนธรรมเด่นนะครับเพราะว่าเรามีประวัติศาสตร์กว่า200ปี
ค่ะ อืม
แล้วก็วัฒนธรรมนั้น3สายเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
3ศาสนามีทั้งอิสลามมีทั้งคริสต์แล้วก็พุทธ
อื
พุทธนี่มีทั้งเชื้อสายมอญ
ม ค่ะ
จีนไทย
อืมอืม
นะ นั้นจึงมีความหลากหลาย
อืมอืม
นั้นโดดเด่นในกิจกรรมทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนะ
ค่ะ
ค่ะงั้นวันลอยกระทงเราจะได้เห็นอะไรบ้างคะกิจกรรมเด่นๆเลย
อืมค่ะ
โอ้ลอยกระทงนะครับใน การจัดอยู่กระจายอยู่ทั่วไปนะฮะใน 15 ตำบล
ค่ะ
16 17 พื้นที่ที่มีการจัด
ค่ะ อืมอืม
ให้มีการลอยกระทงและกิจกรรมต่างๆทั้งหลาย แต่อยากจะพูดถึงอยู่สัก3จุด
อืมอืมค่ะ
นะ จุดที่1ก็คือบริเวณ เทศบาลเมืองพระประแดงตัวตลาดพระประแดงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นก็จะมี เขื่อนริมน้ำแล้วก็มีการจัดการแสดงต่างๆทั้งหลาย
ค่ะ
นะหนึ่งการปล่อยลอยกระทง
อืม
นะฮะสองมีการประกวดกระทง
ค่ะ
สามก็จะมีการประกวดนางนพมาศ แล้วก็หนูน้อยนพมาศ
ค่ะ
อืม
แล้วก็การรื่นเริงอื่นๆอีกนานาประการนะครับถ้ามาแล้วก็คงไม่ผิดหวังแน่
ค่ะ อืม สนุกสนานแน่ๆ
แน่ๆเลย
อืมนะคะ
จุดที่2นะฮะจุดที่ 2ไม่ไกลกันนัก
ค่ะ
เราได้ยินวงแหวนอุตสาหกรรมไหมครับ
อ่าค่ะสะพาน
ค่ะ
สะพานภูมิพล1 ภูมิพล 2
สวย อืมอืม มันจะมีพาดผ่านกันสองสามสะพานตรงแถวนั้นนะคะ
ใช่เป็นความมหัศจรรย์
ค่ะ
อืม
นะฮะที่สะพานภูมิพล
ค่ะ
1และ2ข้าม ฝั่งทางพระประแดงฝั่งปู่เจ้า
อืม
ข้ามไปกรุงเทพพระราม 3 สวยมาก
แสดงว่าวิวจะสวยมากลอยกระทงไปสามารถถ่ายภาพเห็นวิวสวยงาม
สวยมากจะเห็นบริเวณใต้สะพาน
อืมอืม
ค่ะ
อืมค่ะ
ใต้สะพานเรียกว่าสวนสุขภาพคลองลัดโพ
ค่ะ
ตรงนั้นก็เป็นบริเวณที่ตั้งพิพิธภัณฑ์
อืมอืม
คลองลัดโพและที่ตั้งคลองลัดโพ
ค่ะ อื
ตรงนั้น
ม
เนี่ยอบต.ทรงขนอง
ค่ะ
เป็นแม่งานในการขับเคลื่อนงาน
อืม
ค่ะ
นะครับวิวสวยมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเคยได้ยินไหมครับ
อ่าอันนี้ของขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ จัดกิจกรรมลอยกระทง
อืมอืมอืม
นะครับ 3จุดเนี้ยลองถ้าหากว่าไม่รู้จะไปที่ไหนเนี่ย3จุดเนี่ยไปไม่ลง
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนจะพอรู้จักอยู่
อืมค่ะ อืม
แล้วไปพระประแดงจะเห็นบรรยากาศสะพานภูมิพล1 ภูมิพล 2 สวยงามนะฮะ
ค่ะ ใช่ สวยมาก ค่ะ อืมนะคะก็เรียกว่าบรรยากาศดีนะคะสามารถที่จะเดินทางได้สะดวกสบายด้วยอย่างถ้าสมมุติจากตึกเนชั่นของเราเนี่ยเนชั่นทาวเวอร์ไปสามารถขึ้นสะพานตรงวงแหวนอุตสาหกรรมไปได้เลยด้วยนะคะไปร่วมงานตรงแถวพระประแดง
ไปได้ทั้งสองทางนะฮะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ไปทางวงแหวน กาญจนาภิเษกก็ได้นะฮะ
ค่ะอืม
หรือจะไปทางด่วนบางนาไปลงที่พระราม
อื ม
ค่ะ
3 แล้วขึ้นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะทั้งสองอันจะวิ่งวนเป็นวงกลมได้เลย
อืม
ค่ะ
นะ
ที่ผ่านๆมาคนไปเที่ยวเยอะไหมคะแล้วมาตรการเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเพราะเห็นตอนนี้บอกว่าเข้มงวดเรื่องของพลุเรื่องของประทัดรวมถึงเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมและเรื่องของโป๊ะต่างๆด้วยค่ะ
ครับเรื่องนี้ทางหน่วยเหนือนะฮะโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยและจังหวัดสมุทรปราการก็ ตระหนักถึงความปลอดภัยพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ก็สั่งการให้ ฝ่ายต่างๆได้ดูแล
อืมอืม
เช่นโป๊ะเนี่ยต้องดูแลความปลอดภัยให้ดีนะครับ
ค่ะ
เรื่องการจุดพลุจุดระเบิดจุดไม่ใช่จุดระเบิดนะจุดพลุจุดประทัดอะไรพวกนี้นะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังต้องควบคุม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการจราจรทั้งหลายแต่การจราจรไม่น่าเป็นห่วง
อืม
พระประแดงเดี๋ยวนี้สะดวกสบายไม่เหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไปมาก็สะดวกการจราจรไม่ติดขัดนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หรือ
เรื่องค่ะเชิญค่ะ
มาตรการในการดูแลความปลอดภัยในเรื่องของพวกพลุนะฮะดอกไม้ไฟต่างๆทั้งหลายเนี่ย เราก็มีการให้เจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้ง ราชการนะตำรวจ แล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยได้ตรวจตาสอดส่อง
ค่ะ อืม
แนะนำตักเตือนแล้วก็กวดขันนะครับ
ค่ะ
เช่น การกวดขันไม่ให้มีการจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะเพื่อควบคุมร้านค้าต่างๆทั้งหลาย
อืม ค่ะ
ไม่ให้มันมีการจำหน่ายอย่างเอิกเกริก แล้วก็สองการจะจุดพลุจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องทำโดยผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับไม่เช่นนั้นก็ต้องระวังความปลอดภัยนะซึ่งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในหลายครั้งหลายพื้นที่
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะงั้นเราก็ต้องระวังกันอย่างยิ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการเราเองอยู่ในเขตสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ต้องตระหนัก
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะ พื้นที่อยู่ในเขตความปลอดภัย
อืมอืม
การบิน
การเดินอากาศยาน
อย่างเรื่องของโคมลอยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โคมลอยแล้วก็ถึง
อืม
พลุดอกไม้ไฟบ้องไฟหรือลูกโป่งรวมทั้งการส่งลำแสงขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต้องระวังมาก
อืม
อืมอืม
นะ
อันนี้มีการประชาสัมพันธ์ไปเรียบร้อย
ประชาสัมพันธ์ไปทั้งหมดนะครับให้
ค่ะ
อืม
ท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะ
ค่ะ
นอกเหนือจากมาตรการรักษาความปลอดภัยเรื่องของพลุดอกไม้ไฟประทัดยักษ์อะไรพวกนี้เนี่ยเรื่องของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณการจัดงานเป็นยังไงคะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็มีการควบคุมนะฮะก็ไม่ให้มีการจำหน่ายนะฮะ
อืมอืม
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปก็ อย่างเทศบาลเมืองพระประแดงในเขตตัวตลาดเนี่ยจะมีเทศกาลอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
ก็มุ่งเน้นอาหารพระประแดง
อืม ค่ะ
อืม
นะอาหาร ไทยรามัน
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะ
อ๋อนะคะ
มีอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
อืมอืมเผื่อ
โอ้มีหลาย
เป็นเมนูเลย
ท่านผู้ชมอยากไปชิมแถวนั้น
ค่ะ
เคยได้ยินเมนูอันดับหนึ่งของโลกไหมครับ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
อาทิเช่นมัสมั่น
อ๋ออันนี้คือเมนูรามันไทยรามันเลย
อืม
ก็นั่นแหละฮะด้วยนะนะ
ใช่ไหมคะ อืมค่ะแล้วมีอะไรไหมคะ
ก็หลายอย่างฮะแม้กระทั่งอะไรนะ เรา อยู่เมืองน้ำเนี่ย ห่อหมก
ค่ะ
ไอ้พวกนี้เป็นต้นที่ทำจากปลา
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ อืมนะคะก็เรียกว่าเป็นพื้นที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ยาวนาน200กว่าปีอย่างตรงศาลหลักเมืองเองมีการจัดงานตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าอย่างศาลหลักเมืองของอำเภอพระประแดงนี่เรียกว่าคนไปกราบไหว้ค่อนข้างเยอะดิฉันก็เป็นหนึ่งที่เคยไปกราบไหว้เพราะตรงนั้นเนี่ยศาลหลักเมือง200ปีเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ศาลหลักเมืองเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมนะครับประเพณีของไทยเรามาแต่โบราณเมื่อตั้งเมืองแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ อืม
พระมหากษัตริย์เนี่ยเมื่อตั้งเมืองแล้วก็จะให้มีการปักหลักศาลหลักเมือง
ค่ะ
ลงอาถรรพ์อะไรต่างๆนะเป็นฤกษ์เป็นชัยให้กับบ้านเมืองนะฮะแต่ว่าที่พระประแดงนี่จะต่างกว่าที่อื่นนะครับว่า
อืมอืม ค่ะ
แต่เริ่มเนี่ย มีเมืองสร้างป้อมปราการ
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ให้มอญเนี่ยมาเป็นทหารอยู่
อื
รักษา
ม
ป้อมปราการทั้งหลายแล้วก็ก่อสร้างป้อมปราการเนี่ยก็มีพญาเจ่ง
ค่ะ อืม
พญาเจ่งเนี่ยชื่อมันก็ ภาษามอญนะฮะ
ค่ะ
อาจจะสำเนียงเพี้ยนๆบ้างเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
แปลว่าช้างนะ
ค่ะอืม
อืม
ก็เลยเป็นต้นตระกูลของคชเสนีนะเดี๋ยวนี้ยังมีประวัติอยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เลยมาเป็นที่มาของศาลหลักเมืองพระประแดงที่มี
อืมอืมอืม
หัวช้าง
ใช่ค่ะ
และปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นับถือก็คือองค์พระพิฆเนศ
ค่ะ
นะฮะ
อืมนะคะ
ก็เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชน
ใช่ ค่ะ ก็
ก็เป็นประวัติความเป็นมา
ใช่นะคะ
ของอำเภอพระประแดง
ก็คือถ้าใครไปเที่ยวงานลอยกระทงปี 2555 ในวันพรุ่งนี้แหละที่พระประแดงเรียกว่าได้เรื่องของวัฒนธรรมอารยธรรมชุมชนที่มีมา 200 กว่าปีเป็นการรวมกันระหว่างชาวมอญชาวไทยใช่ไหมคะแล้วก็ชาวอิสลามด้วย
คลิปด้วย
จุดใหญ่ๆเลยเห็นบอกว่ามี3จุดเห็นบอกว่ามีจุดอื่นๆด้วยที่เขาจะจัดประเพณีลอยกระทง
ครับมีทุกตำบลนะฮะอย่างในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล6ตำบลกระเพาะหมูเนี่ยนะครับหรือ
นะคะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
บางกระเจ้าเนี่ย แทบทุกอบตเลยจัดงานลอยกระทงเพราะว่าพื้นที่จะติดแม่น้ำเจ้าพระยาโดยรอบ
อืมค่ะ
นะตรงคลองลัดโพเป็นจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาสอบเข้ามาหากัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ระยะใกล้กันที่สุดแต่จริงๆแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้คด
อืม
โค้งอ้อม
ค่ะ
พื้นที่ระยะทางต้อง18
สวยงามอืม
กิโลเมตร
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นพื้นที่ในบริเวณนั้นจึงเป็นพื้นที่ปัจจุบันนั้นเป็นสีเขียว
อื
เรียกว่าพื้นที่สีเขียวบางกระเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีโครงการให้อนุรักษ์เป็นพื้นที่สีเขียว
อืมอืม
ค่ะ
มากว่า 30-40 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นบริเวณตรงนี้ผมเลยเรียกว่าสามมหัศจรรย์ โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืมค่ะ
ได้แก่พื้นที่บางกระเจ้าพื้นที่สีเขียว
ค่ะ อืม
พื้น คลองลัดโพ
ค่ะ
ระบายน้ำ สะพานวงแหวน
ค่ะ
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมอืม
ภูมิพล1ภูมิพล2สาม
ค่ะ
ค่ะ
มหัศจรรย์อยู่บริเวณเดียวกัน
อืม
นั้นใครไปที่พระประแดงไปเที่ยวสงกรานต์
ค่ะ
ก็ได้ไปเยี่ยมเที่ยวชุมชน
อืม
ไปดูสามมหัศจรรย์ที่ว่า
ค่ะใครๆที่บอกไว้ที่บอกว่าจัดงานลอยกระทงมหัศจรรย์ลำน้ำเจ้าพระยาแถมได้เทศกาลอาหารอร่อยด้วยใช่ไหมคะถ้าไปพระประแดง
ครับ
เริ่มไปได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะอย่างวันนี้เริ่มจัดหรือยังว่าเริ่มวันพรุ่งนี้กี่โมงยังไงคะ
วันนี้ก็เริ่มมีงานแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นเทศบาลเมืองพระประแดงเขาก็เริ่มมีงานใครอยากสนุกสนานไม่รู้จะไปไหนก็ไป
อืม อืมอืม
ชมดนตรีฟรีนะครับเนี่ย
ค่ะ
นะแล้วก็มีการประกวดอะไรต่างๆทั้งหลาย
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้อะไรจะเป็นงานไฮไลท์
ค่ะ อ
นะพื
ม
รุ่งนี้เนี่ย ตอนเช้าไปก็ไปเที่ยวบรรยากาศทั้งหลายในเมือง
ค่ะไปไหว้พระก่อนก็ได้ใครไปบ่ายๆใช่ไหมคะแถวนั้นวัดเยอะ
จุดต่าง ครับถูกต้อง วัดเยอะ
อืม
นะฮะทั้งโบสถ์คริสต์อิสลาม
ค่ะผสมผสานกัน
แล้วก็พุทธผสมผสานกัน
อืม
แล้วก็พื้นที่สีเขียวความร่มรื่นนะฮะไปเที่ยว
ค่ะ
พอหมดวันแล้วตอนเย็นแดดร่มลมตกก็แวะเลี้ยว
อืม
ลอยกระทงที่ไหนก็ได้
ค่ะ
นะฮะเข้าไปผมเชื่อว่าท่านไม่หลงแน่ต้องหาจุดลอยกระทงได้
อืมนะคะ ค่ะ
เออ
เพราะว่าจะติดแม่น้ำเจ้าพระยาทุกจุดนะคะอืม
เว้นแต่ โดยรอบฮะได้แล้วก็ถ้าจะไปจุดสำคัญที่ผมว่านะ
ค่ะ
3จุดที่ว่าเนี่ยก็คิดว่า ไม่ผิดหวัง
ค่ะ
อืมนะคะ
สามจุดนี้ต้องตัดสินใจเอานะคะว่าจะไปจุด
ต้อง
อืม
ไหน
อาจจะไปทั้งตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ทุกจุดก็ได้แต่ว่าเวลาเที่ยงคืนนั้นต้องเลือกเอา
อ่า ค่ะ
ค่ะคือมีการปิดการจราจรหรือเปล่าคะ
คงไม่ปิดนะฮะแต่ว่าก็จะมีการอำนวยความสะดวกในเรื่องการจราจร
อืมอืม
อืม
ค่ะ
คิดว่ารถลาก็อาจจะคับคลั่งบ้างนะฮะแต่ว่าก็คงไม่ถึงกับติด
อืม ค่ะรวมถึงเรื่องของอาชญากรรมเองก็มีการประสานไปยังเจ้าที่ตำรวจให้เข้ามากวดขันี
ม เจ้าที่ตำรวจมีอาสาสมัครมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่ช่วยกันอสตรอปพลเป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเราช่วยประสานการปฏิบัติงานร่วมกัน
อืม ค่ะ
นะ
แบ่งพื้นที่ดูแลกันแต่ละอบตเลยใช่ไหมคะ
แต่ละอบตก็จะดูแลกันนะฮะแล้วก็ยังมีอำเภอก็จะมีอส
อืม
ดูในภาพรวมทั่วๆไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อืมนะคะแล้วในวันพรุ่งนี้เองไฮไลท์นอกจากเรื่องของการประกวดประดิษฐ์กระทงเจอมีนางนพมาศนะคะมีมหรสพอื่นๆมีศิลปินนักร้องด้วยมีการจุดพลุไหมคะไฮไลท์รอบนี้
มีครับ
มีนะคะ
มีแต่ว่าก็ได้ แจ้งท้องถิ่นทั้งหลายที่จะมีการจุดพลุให้ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
นะฮะ
ไฮไลท์จะเป็นยังไงคะตรงนี้เป็นสะพานภูมิพลมีวงแหวนและมีการจุดพลุอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
พลุแบบพลุเป็นแบบพลุสวยงามใช่ไหมคะ
สวยงามฮะผู้สวยงามจำนวนมากนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีฉากประกอบก็คือสะพานภูมิพล
อื
ค่ะ
นะฮะ
มนะคะ
ตรงบริเวณที่จะมีสะพานประกอบในระยะใกล้นี่ก็คือพื้นที่เทศบาลเมือง
อืมอืม
แล้วก็พื้นที่ของอบต.ทรงขนอง
อืม
ค่ะ
นะฮะที่จะอยู่ติดสะพานใกล้สะพานเลย
อืม อืมค่ะ
ส่วนบางน้ำผึ้งก็ห่างไปนิดนึงเข้าไปด้านในลึกหน่อย
อืม อันนี้บางน้ำผึ้งจะได้ดูวัฒนธรรมใช่ไหมของชาวบ้าน
วัฒนธรรมพื้นที่สีเขียว
เป็นที่สีเขียว
ตลาดน้ำอ่ะเธอเคยได้ยินไหมฮะตลาด
ค่ะ
ค่ะที่ฉันเคยไปเที่ยวอยู่
น้ำนั่นแหละ
นะคะจะทำเป็นเพิงๆหน่อยแล้วก็มีคนพายเรือด้วยให้นักท่องเที่ยวลงไปพายเรืออันนี้ก็คือสามารถที่จะลอยกระทงริมคลองได้เลยสำหรับตลาดบางน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ บางตลาดบางน้ำผึ้งก็จะลอยริมคลองตลาดน้ำนะ
นะคะแต่จริงๆแล้วความเชื่อของคนไทยเขาบอกว่าเวลาลอยกระทงเนี่ยถ้าลอยริมแม่น้ำจะยิ่งเป็นการพัดทุกข์พัดโศกออกไปให้ห่างๆนะคะ
ตรงคลองนี่ก็ไม่ไกลจากแม่น้ำ
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆเลย
จากคลองที่สามารถออกแม่น้ำเจ้าพระยาได้
ออกแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้วคลองย่อยเข้า
เป็นคลองย่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามา
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ไกลมากนะ
นะคะ
เทศบาลเมืองลอยในแม่น้ำเจ้าพระยา
อื
ค่ะ
ม
อบต.สงขนองอยู่ใต้สะพานตรงนั้นลอยที่คลองลัดโพ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะออกแม่น้ำเจ้าพระยาไป
แล้วก็จะออกแม่น้ำเจ้าพระยาระยะแค่500
ค่ะ
เมตร
นะคะงั้นไม่ต้องห่วงนะคะถ้ารอบนี้ในวันพรุ่งนี้ไปเที่ยวลอยกระทงที่อำเภอพระประแดงคุณได้หลายๆอย่างเลยนะคะทั้งสีสันมหัศจรรย์ลำน้ำเจ้าพระยามีหลายๆจุดเลยนะคะที่ให้เลือกสำหรับที่พระประแดงเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปดู
แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน
ชอบแบบไหนถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากจะไปลงลึกในรายละเอียดก็อาจจะดู วิวในภาพไกล
อืม
นะฮะมองในมุมไกลมุมกว้าง
ค่ะ อืม
ก็จะเห็นแสงสีแสงสีต่างๆทั้งหลาย ก็สวยงามนะ
นะคะ ใช่นะคะก็คือพระประแดงเนี่ยไม่ได้ขึ้นชื่อเฉพาะเรื่องของสงกรานต์ของชาวมอญเท่านั้นนะคะแต่ว่างานลอยกระทงนะคะใครไม่รู้จะไปที่ไหนสามารถเดินทางได้นะคะไปพระประแดงหลายๆเส้นทางเลยขึ้นทางด่วนนะคะถ้ายึดเอาตรงถนนบางนาเป็นหลักเนี่ยขึ้นทางด่วน45
ค่ะ
บาทนะคะทางด่วนธรรมดาก็ได้หรือว่าจะไปวงแหวนรอบนอก40 บาทก็ได้เหมือนกันลงอำเภอพระประแดงถ้าขึ้น45 บาทไปสุขสวัสดิ์แล้วตัดเลี้ยวซ้ายออกพระประแดง
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าข้ามวงแหวนอุตสาหกรรมลงได้เลย
นะฮะ ลงพระราม 3ได้
ลงพระราม3ได้เลย
นะหรือไม่ก็ข้ามพระราม 9 ลงสุขสวัสดิ์
อืม นะคะ
ไปได้หลายทางหลายช่องทางหรือถ้าอยู่ทางลาดบุรณะ
นะคะ อืม
ก็ถนนสายวงเวียนใหญ่
ค่ะ
อืมค่ะ
ดาวคะนองแล้วก็ต่อสุขสวัสดิ์
อืม
นะ
นะคะ
คนกทมอยู่แถวลาดบูรณะก็มา
อืม
ลอยกระทงที่พระประแดงได้เหมือนกัน
ได้
ใช่นะคะก็ไปร่วมกันสืบสานประเพณีไทยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณจักรพงษ์เปี่ยมเมตตานะคะในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะจะเห็นแล้วนะคะว่าหลายๆพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครรวมถึงที่จังหวัดสมุทรปราการของอำเภอพระประแดงเองเรียกว่ามีการจัดงานลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็ ได้ข้อมูลกันแล้วนะคะวันพรุ่งนี้ตัดสินใจกันว่าจะไปลอยในพื้นที่ไหนคนอยู่ใกล้ๆหรือว่าคนกรุงเทพมหานครไม่อยากจะเข้าเมืองนะคะรถติดด้วยไปที่พระประแดงได้นะคะมีการจัดงานถึง3จุดสำคัญเลย
อืม ค่ะ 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 นะคะแต่ว่าเที่ยวให้สนุกนะคะมีสติสักนิดหนึ่งนะคะอย่าดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถด้วยค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการสู้กับภัยแล้วนะคะเราทั้งหมดลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ